ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการปั่นรวมใจเทิดไท้องค์ราชาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 26 กรกฎาคม 2565 ที่ลานวัฒนธรรมเทศบาลเมืองท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายใต้กิจกรรมโครงการปั่นรวมใจเทิดไท้องค์ราชา โดยมีนายนนทพัฒน์ กิจรักษา ปลัดอาวุโสอำเภอท่าบ่อกล่าวต้อนรับ มีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและประชาชนในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมกว่า 1,000 คน แพทย์หญิงฤดีมน สกุลคู ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อกล่าวว่า โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 21 แห่งทั่วประเทศ ที่จัดตั้งขึ้นจากความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทย ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อทำหน้าที่แทนพระองค์ท่าน ในส่วนของการดูแลประชาชนผู้ยากไร้ด้านการเจ็บป่วย ซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อและคณะเจ้าหน้าที่ทุกคนได้ตั้งปณิธานและร่วมใจกันปฏิบัติภารกิจนี้อย่างเต็มที่ มีการพัฒนาขีดความสามารถ ศักยภาพทางการรักษาจนมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ และได้รับการรับรองมาตรฐานระดับประเทศตลอดมา ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ทรงพระชนมายุ 70 พรรษานี้ อำเภอท่าบ่อ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาท่าบ่อ ได้ร่วมกับส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชนในอำเภอท่าบ่อ ร่วมกันจัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติขึ้น เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่มีต่อประชาชนและผู้ยากไร้ในชนบท และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ กิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยการปั่นจักรยานบนถนนเส้นริมโขงที่สวยงาม ระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร เริ่มต้นที่ลานวัฒนธรรมเทศบาลเมืองท่าบ่อ ต่อด้วยกิจกรรมเยี่ยมเยือนพร้อมมอบถุงพระราชทาน และพระบรมฉายาลักษณ์ให้กับผู้ป่วยติดเตียง ในเขตเทศบาลตำบลโพนสาจำนวน 3 ราย
เป็นผ่าตัด แต่ว่าผ่าตัดแล้ว
หนึ่งสองสาม
ได้ไหม
ได้